นะคะก็มาพบกับเมย์แล้วนะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาย้อมผมด้วยตนเองในราคาที่แบบประหยัดถูกเองภายใน 1 ชั่วโมงคือนี่ ของ Liese นะคะ อันนี้เมย์ย้อมไปแล้วนะคะ นี่เมย์ก็ใช้เป็นสี SoftBrown นะคะ แล้วก็สีผมก็ออกมาสวยด้วย อันนี้คือสีที่เมย์ย้อมไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะย้อมกันยังไง ไปเลย เวลาเราย้อมผมด้วยตัวเองใช่ไหม เมย์ก็จะมีวิธีการย้อมนะคะ ก็คือแบ่งครึ่งผมก่อนนะคะ ก็ มัดไว้ก่อนแป๊บนึง ก็เราก็มาทำข้างนี้ก่อนนะคะ ก็ เราแบ่งครึ่งผมมาแล้วใช่ไหม ทีนี้ เราก็ มาแบ่งเป็นชั้นนะคะ จากนั้นก็นี่ ในกล่องนะคะ มันก็จะมี ฝาปั๊ม แล้วก็น้ำยา ก็
อันนี้คู่มือแล้วก็ถุงมือก็อยู่ในนี้นะ แล้วก็อันนี้คือครีมนวด หลังจากที่เราย้อมเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้คือน้ำยาย้อม
แล้วก็เทลงไปนะ พอเราใส่น้ำยานี้ไปใช่ปะ แล้วก็คว่ำขวดไปมา ประมาณ 5 ครั้ง เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเปลี่ยนจากฝานี้เป็นฝาปั๊มได้เลยนะ นี่เขาก็จะแถมมาให้
ดูเนื้อครีมเขาสิคะ มันมหัศจรรย์มากๆเลย จากนั้นนะคะเราขยี้ใส่มือค่ะ ก็เอาไปลูบที่ผม
ดูดิทุกคน ไม่อยากจะเชื่อ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พยายามเช็ดข้างๆที่มันเลอะนะ เพราะว่ามันจะได้ ไม่ติด เราก็ได้สีผมมาแล้วนะคะ แต่ว่า มันก็เหมือนอะ อันนี้เหมือนเขาโดนแดดด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูกลางแดดกันนะคะว่า จะเป็นยังไง อันนี้เมย์ไปแอบดัดลอนมานิดนึง นี่ให้ดูที่กลางแดดเลยนะ มันก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้เมย์ก็ย้อมเสร็จแล้วนะคะ นี่ปลายนะคะ นี่จะให้ดู มันจะทำให้เป็นเหมือน แบบสีผม ที่สุขภาพดีนะ ที่ว่าดูแล้วไม่แตกปลาย แล้วก็ สามารถทำเองได้ง่ายๆ นี่ชอบมากเลยค่ะ ดูแบบเป็นเหมือนสีผมธรรมชาติ แล้วก็เวลาออกแดดนะคะ ก็จะออกสะท้อนสี บลอนบลอน บลอนทองประกายทองหน่อยนะคะ นี่เป็นไงคะคลิปนี้ ถ้าใครดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เมย์ในการทำคลิปอื่นๆต่อไปนะคะ มาพบกับเมย์ใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย